สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ครัวบ้านนิชานันท์ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเขาเรียกว่าผัดวุ้นเส้นค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นกระทะของเรานะคะ ในนี้เราเป็นวันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ ประมาณ ห้าช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะผัดกับไข่นะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมซอยนะคะ สิบกลีบค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปก่อนนะคะ ไปผัดค่ะ ให้หอมๆนะคะ ให้หอมๆ วุ้นเส้นลงไปแล้วค่ะ เอาเขาเรียกว่าเอาน้ำปลานะคะ น้ำปลากับซอสนะคะ ปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสก่อนค่ะ น้ำปลา น้ำปลาสักสองช้อนละกัน กินหยอดเปรี้ยวๆเค็มๆก็อร่อยนะคะ จากนั้นก็เป็นซอสค่ะ ซอสค่ะ ซอสสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบน้ำตาลก็ลงน้ำตาลได้นะคะ แต่คนทำไม่ชอบค่ะ <laughs> คนทำชอบเค็มๆค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ไก่ค่ะวันนี้ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะ แต่เผอิญเป็นไข่แฝด เอาให้วุ้นเส้นติดไข่ ไข่ติดวุ้นเส้นนะคะ คลุกไปค่ะ หรี่ไฟได้นะคะ ถ้าเกิดแรงไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาผักเขียวมาใส่สักหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวานะคะ ใส่แตงกวาค่ะ อ่ะ ขยี้นิดนะคะ ขยี้ให้กระจายค่ะ นะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะวุ้นเส้นผัดไข่ค่ะ นะคะ แตงกวาสองลูกค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราให้เขาแทรกซึมนิดนะคะ ให้แทรกซึมนิดหนึ่ง ใครชอบต้นหอมผักชีก็ใส่ได้นะคะ เอาละค่ะ ใส่แตงกวาลงไปนะคะ สองลูกค่ะ เอาผ้ามาจับกระทะหน่อยก็ดี เพราะว่ามัน ไปไหนเราไม่รู้ผ้า ผ้าหายไปไหนเอ่ย มาหาหน่อยผ้า <laughs> ตอนนี้นะคะ ไข่แตงกวาก็ลงไปแล้วนะคะ เขียวๆค่ะ ผัดให้เส้นเขายุบๆอีกสักหน่อยนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ผัดร้อนๆค่ะ อร่อยมาก เอาละค่ะ ได้แล้วค่ะ แต่ก็ยุบตรงนั้นดับไฟค่ะ ไปเอาผักเขียวสักนิดนะคะ ผักเขียวก็คือวันนี้ watercress เถอะ watercress นะคะ สักห้าช่อนะคะ เอาไปตกแต่งให้สวยงามนะคะ กล้องไม่มาด้วยนะคะ <laughs> มาแต่เสียงค่ะ มาแต่เสียงนะคะ เอาละค่ะ ได้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟนะคะ จัดเสิร์ฟนะคะ เราจัดเสิร์ฟนะคะ เอาละค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อน ทำ ทำให้นี่ให้ดีก่อน watercress นะคะ ต้นบ้านเราปลูกเองค่ะ watercress เนี่ยมันกินได้ทั้งสุกและดิบนะคะ นี่ค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ วันนี้เส้นยาวดีค่ะ อายุยืนนะคะ ตามความเชื่อ อายุยืนค่ะ กินเส้นนะคะ อ่าละค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตกแต่งด้วย watercress สักนิดนะคะ ไปสวนมาค่ะ สักนิดนึง ผักเขียวค่ะ กินได้ทั้ง ทั้งดิบและสุกค่ะ กินได้หมดค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ที่สำคัญนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วุ้นเส้นนะคะ กินเลยค่ะ อร่อยค่ะ